จากชายที่เคยถูกคาดการณ์ว่านี่คือ Ronaldo อาร์ ไนน์ คนต่อไป แต่ว่าระหว่างเส้นทางอาเดรียโน่มีเรื่องราวมากมาย ที่ทำให้เขาไม่สามารถก้าวไปสู่จุดนั้นครับ ทั้งความเกเร การติดแอลกอฮอล์ การใช้ยาเสพติด แก๊งอาชญากร และข่าวฉาวอีกนับไม่ถ้วนจนโลกฟุตบอลนั้นได้เพียงแค่บันทึกว่าเขาคือยอดแข้ง แต่ไม่ใช่และใกล้เคียงกับระดับตำนานแบบที่เปเล่หรือว่า Ronaldo อาร์ ไนน์ ทำได้เลยนะครับ เรื่องราวอาเดรียโน่ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้พอทราบไปบ้างนะครับ แต่ว่าอัปเดตล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ เราเพิ่งจะได้เห็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ให้เห็นอดีตยอดแข้งคนนี้ เดินเตร่ๆอยู่ข้างถนนครับ เดินโซเซไม่ใส่รองเท้า มีลักษณะท่าทางคล้ายกับคนเมาครับ จนแฟนๆเนี่ยพากันสงสัยว่าอะไรกันนะที่ทำให้อาเดรียโน่อดีตแข้งดังเนี่ย ดิ่งมาสู่สภาพนี้ได้ บางก็ว่าเขาเป็นบ้าครับ บางก็ว่าเขาติดยาจนสติไม่สมประกอบ บางก็ว่าเขาหมดตัวจนแทบไม่เหลืออะไรแล้ว สุดท้ายอะไรคือความจริงครับ อาเดรียโน่เป็นบ้าจริงหรือเปล่า อะไรทำให้เขามาสู่จุดนี้ ผมว่า เราลุยกับเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ย้อนกลับไปครับ อาเดรียโน่นั้นเติบโตที่ย่านสลัมชื่อว่าฟาเวล่าครับ ในประเทศบราซิล เป็นชุมชนแออัดที่ขึ้นชื่อนะครับ เรื่องของยาเสพติดและอาชญากรรม แต่สำหรับอาเดรียโน่ครับ เขาไม่เคยมองว่าถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยย่ำแย่ขนาดนั้น โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าสลัมเหรอ ผมว่าผู้คนเข้าใจผิดถึงคำคำนี้อยู่เสมอเลยนะ เอาจริงๆเลยนะ คนข้างนอกแม่งไม่เคยเข้าใจหรอก เวลาเราวาดภาพถึงสลัมเนี่ย ก็จะวาดแต่ภาพที่มันมืดมน ภาพที่มีแต่ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานเสมอ โอเคใช่ บางทีมันอาจจะเป็นแบบนั้น แต่ผมว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่านั้น เพราะเมื่อผมนึกถึงการเติบโตในสลัมเนี่ย ผมเห็นแต่ความสนุก ผมนึกย้อนไปได้แต่การเล่นว่าวหมุนลูกข่าง แล้วก็เตะฟุตบอลในตรอกเล็กๆสำหรับผมเนี่ยวัยเด็กที่แท้จริงไม่ใช่การแตะแตะแตะบนหน้าจอแบบไร้สาระอย่างที่เด็กๆก็ทำกันในปัจจุบันหรอกนะนี่คือสิ่งที่อาเดรียโน่บอกนะครับ ถึงอาเดรียโน่จะเติบโตในสถานที่ที่ไม่ค่อย support ชีวิตเขาครับ แต่ว่าอาเดรียโน่เนี่ยก็ยังมีงานอดิเรกอย่างการเล่นฟุตบอล และมันโดดเด่นจนถึงขั้นที่เขาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในแข้งเยาวชนของทีมระดับประเทศอย่างฟลาเมงโก ในทุกๆวันครับ อาเดรียโน่จะนั่งรถบัสไปซ้อมฟุตบอลทุกวันฮะโดยมีคุณยายไปด้วยครับ และด้วยความที่ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่มีเงินมากนัก อาหารมื้อเช้าของอาเดรียโน่มักจะเป็นป๊อปคอร์นหรือขนมปังโรยน้ำตาลที่คุณยายทำให้ ซึ่งเจ้าตัวเคยเปิดเผยนะครับว่าทุกครั้งที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองหิวมากๆเนี่ย ป๊อปคอร์นถือเป็นอาหารที่โคตรอร่อยครับ แม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรถูกนับเป็นอาหารมื้อเช้าก็ตาม อาเดรียโน่ให้เครดิตคุณยายเสมอนะครับช่วงเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง เพราะว่าหญิงชราคนนี้ครับจะคอยนั่งดูอาเดรียโน่ลงเล่นฟุตบอลในทุกๆนัดแถมหลังจบเกมครับก็เป็นคุณยายนี่แหละครับที่เข้ามาแนะนำและวิเคราะห์วิธีการเล่นของหลานชายครับ นอกจากนั้นนะครับอาเดรียโน่ก็มีความสัมพันธ์อันสนิทสนมกับคุณพ่อของเขาอย่างอาเมียครับ ชายที่มีประวัติเรื่องสุขภาพที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก แถมในอดีตเนี่ยอาเมียคุณพ่อของเขาเนี่ยเคยโดนลูกหลง กับเหตุทะเลาะวิวาทในบริเวณที่พักจนกระสุนทะลุเข้าหัวของอาเมีย โชคดีเหลือเกินครับที่เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันไม่ได้พรากชีวิตคุณพ่อของอาเดรียโน่ไป อาเมียรอดชีวิตราวกับปาฏิหาริย์ครับ อาเดรียโน่จึงอุทิศชีวิตในการเล่นฟุตบอลเพื่อพาครอบครัวออกจากสภาพแวดล้อมเหล่านั้นให้ได้ โดยแรกเริ่มเดิมทีครับเขาเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ก็ถูกมองว่าเป็นแบ็กซ้ายกากๆมีอยู่วันหนึ่งครับฟลาเมงโกชุดเยาวชนเนี่ยมีการคัดเลือกนักเตะประจำปี และมีเด็กๆหลายคนครับที่ถูกคัดออกจากสโมสร ถ้าโค้ชให้เดินไปที่แถวขวาเนี่ยก็แปลว่านักเตะเหล่านั้นเนี่ยได้ไปต่อแต่ถ้าโค้ชบอกให้เดินไปทางซ้ายเนี่ยคุณจะถูกส่งตัวกลับบ้าน และไม่ได้เป็นนักเตะของฟลาเมงโกอีกต่อไป อาเดโน่รอการตัดสินใจอย่างใจจดใจจ่อครับ และทันทีที่โค้ชชี้นิ้วไว้ที่เขาพร้อมกับบอกให้เขาเนี่ยเดินไปที่แถวซ้าย หัวใจของเขาแหลกสลายทันทีครับ อาเดโน่เดินคอตกเพื่อไปเข้ากลุ่มของเยาวชนที่ถูกคัดออกครับ แต่ทว่ามีโค้ชอีกคนครับตะโกนว่าเฮ้ยไม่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  อาเดโน่มึงมานี่มึงมานี่มึงมาอยู่ตรงนี้กลายเป็นว่าเขาได้ไปต่อกับฟลาเมงโกซะอย่างนั้นครับและนั่นคือหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญครับ กับการที่เขาได้ไปต่อที่ฟลาเมงโกและมีการปรับเปลี่ยนบทบาทให้กับเขาครับโค้ชที่ฟลาเมงโกเลือกปรับเปลี่ยนบทบาทอาเดโน่จากแบ็กซ้ายมาเป็นกองหน้าครับและจากนั้นเส้นทางชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอาเดโน่กล่าวว่าฟลาเมงโกให้ผมเล่นเป็นกองหน้าขอบคุณพระเจ้าเลยอีก สองถึงสาม ปีต่อมาเมื่อผมอายุ สิบเจ็ด เนี่ยผมก็ได้รับโอกาสฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และผมต้องเล่นกับพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยเล่นเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวมันจะเป็นระดับที่แตกต่างออกไปดังนั้นเนี่ยผมต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถมายุ่งหรือมาทำอันตรายกับผมได้ในตอนนั้นผมรู้ว่ามันคือการอยู่รอดมันต้องสู้เพื่อจะอยู่รอดให้ได้ผมรู้ว่ามันคือโอกาสสุดท้ายผมต้องสู้และอัดทุกคนที่มาขวางทางผมเมื่อบอลมาเข้าเท้าผมคุณจะเจอเซนเตอร์ร่างยักษ์สองคนที่พยายามมาฆ่าคุณอยู่ข้างหน้า มันไม่ใช่การแข่งขันนะแต่ว่าเป็นการต่อสู้และเป็นการต่อสู้จากคนบนท้องถนนด้วย แล้วอย่างนี้ผมต้องทำไงอ่ะ ผมก็อัดไอ้พวกยักษ์โง่ๆนั่นไง มึงขวางทางกูมึงออกไป ออกไปให้หมดเลยแล้วคุณว่าผมทำไงอ่ะ ผมว่าอัดแม่งเลยไอ้พวกยักษ์ใหญ่โง่ๆทั้งหลายที่ยืนขวางทางผมอยู่อ่ะผมอัดแม่งหมดเลย แล้วมึงจงจำไว้นะ อาเดโน่จะเป็นไอ้เย็ดแม่คนสุดท้ายที่ได้ยืนอยู่จำใส่กระบาลพวกมึงเอาไว้นี่คือสิ่งที่อาเดโน่เขาสื่อสารนะครับขออภัยในความหยาบคายฟุตบอลของอาเดโน่ครับคือการเอาตัวเข้าแลกครับ ฟุตบอลของเขามันคือการต่อสู้ เมื่อบอลของเขาเนี่ยมีความหมายเท่ากับสงครามมันเลยทำให้อาเดโน่เนี่ยพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะกองหน้า ทั้งการจบสกอร์อันเฉียบคมการมีร่างกายอันแข็งแกร่งราวกับสัตว์ร้าย เลยส่งผลให้อาเดโน่ในวัย สิบแปด ปีนั้นยิงประตูกระจุยกระจายเมื่อได้รับโอกาสในฐานะกองหน้าของทีมชุดใหญ่ครับถึงจุดนั้นครับก็ถูกจับตามองจากยอดทีมในยุโรปแล้วล่ะครับและสุดท้ายในปี สองพัน อาเดรียโน่ก็ได้ถูกอินเตอร์มิลานทีมดังจากอิตาลีเซ็นสัญญามาร่วมทีมความสุดยอดอาเดรียโน่เนี่ยทำให้เขาได้รับการยอมรับจากกองหน้าหลายๆคนนะครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือว่าที่เบอร์หนึ่งคนต่อไปต่อจาก Ronaldo อาร์ ไนน์ เขาคือคนที่คริสเตียนวิเอรี่ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในยอดดาวยิงที่ครบเครื่องที่สุดที่ตัวเองเคยประสบพบเจอมาโดยวิเอรี่นั้นบอกว่าอาเดรียโน่ทรงพลังมากดุดันแข็งแกร่งแถมยังเร็วปรี๊ดป๊าดอีกต่างหาก ผมไม่เคยเห็นใครที่ครบเครื่องได้เท่ากับเขาเลยนอกจาก Ronaldo นี่คือสิ่งที่วิเอรี่ยอมรับในตัวอาเดโน่นะครับอาเดโน่ยังเป็นนักเตะไม่กี่คนบนโลกใบนี้ครับที่สลาตันอิบราฮิโมวิชนั้นเลือกที่จะพูดถึงครับอิบราฮิโมวิชบอกว่าตอนที่ผมย้ายมาอินเตอร์สิ่งแรกที่ผมพูดกับประธานสโมสรคือผมอยากเล่นกับอาเดรียโน่เพราะเขาคือนักเตะที่ผมอยากลงเล่นด้วยมากๆจริงๆอาเดรียโน่เป็นสัตว์ร้ายเขาสามารถยิงได้ทุกตำแหน่งในสนามไม่มีใครแย่งบอลจากเขาได้เขาคือสัตว์ร้ายอย่างแท้จริงนี่คือคำยกย่องของคนที่มีชื่อว่า อิบราฮิโมวิชนะครับ นี่คือ god ของวงการ แต่ว่าก็ยังยกย่องทางด้านของอาเดรียโน่มากขนาดนั้นณเวลานั้นนะครับ ฟุตบอลเปลี่ยนชีวิตอาเดรียโน่ครับ จากเด็กสลัมกลายมาเป็นกองหน้าตัวท็อปของยุโรป มีค่าเหนื่อยมหาศาล ติดทีมชาติบราซิล ยิงประตูสำคัญได้มากมาย และคว้าแชมป์กับอินเตอร์มิลานได้เป็นกอบเป็นกำอาเดรียโน่คือความหวังของคนทั้งประเทศครับ ด้วยความเก่งกาจของเขาทำให้เขาได้รับฉายาว่าจักรพรรดิครับ หากว่าเขาจะพัฒนาตัวเองต่อไปเนี่ย การไต่ไปให้ถึงบัลลงดอร์หรือว่าการเป็นแชมป์โลก ก็ดูไม่ได้ไกลเกินเอื้อมขนาดนั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่ออาเดรียโน่ได้รับค่าจ้างจำนวนมาก เขาก็เริ่มหาความสุขให้กับตัวเอง เขาซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ เขายอมจ่ายทุกราคาสำหรับอะไรก็ตามที่ช่วยเพิ่มความสุขให้กับเขา และต่อให้ปาร์ตี้มันมีเยอะมากขนาดไหน ดื่มมากเท่าไหร่ เชื่อไหมครับ ผลงานของเขาในสนามไม่ได้ drop ลงไปเลย อาเดรียโน่เล่าถึงยุครุ่งเรืองว่าจากเด็กสลัมสู่ความฝันในแดนยุโรป คุณฟังผมนะ ผมทำเงินได้มากมายในอาชีพการงานของผม แต่คุณจะยอมจ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะเพื่อให้มีความสนุกสนานมากมายขนาดนั้นอีกครั้งให้ได้ คือคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมอาเดรียโน่เขาพยายามจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ยอมเสียได้เยอะมากๆครับ ถ้ามันสนุกสนานมากพอเนี่ยเขาจ่ายได้หมดครับ เพราะว่าเขามีเงินเยอะ เขาขอแค่อยากจะมีความสุขความสนุกสนานเกิดขึ้นอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้งในทุกวันแค่นั้นเอง ก็เลยจ่ายไปครับ เขาเป็นคนที่รักสนุกครับ และบางครั้งความสนุกเนี่ยมันก็ทำให้การกระทำของเขาเนี่ยล้ำเส้นไปสู่ความเกเรครับ ณ เวลานั้นโชคก็ยังดีนะครับที่ความสุขในการเล่นฟุตบอลแล้วก็เป้าหมายในการเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยมันยังคอยพยุงชีวิตของอาเดโน่ไม่ให้หลุดกรอบจนมากเกินไป แต่ว่าจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับ ปี สองพันสี่ ครับ เพียง เก้า วันหลังจากเขาพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้ อาเดโน่รับสายโทรศัพท์จากบ้านเกิด และปลายสายแจ้งว่าคุณพ่อของเขาเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายครับ ฮาเวียร์ ซาเนติเพื่อนร่วมทีมอินเตอร์มิลานที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเล่าว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากบราซิล ในสายบอกว่าอาดรีพ่อของนายเสียชีวิตแล้ว ผมเห็นเขาอยู่ในห้อง เขาคว้างโทรศัพท์แล้วเริ่มกรีดร้อง คุณคงนึกภาพการกรีดร้องแบบนั้นไม่ออกหรอก ผมสาบานได้เลยว่าเสียงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ผมขนลุกจนถึงทุกวันนี้เลย นับจากวันนั้นเนี่ยอาดรีไม่เคยกลับไปเป็นคนเดิมอีกเลย เขากลับไปใช้ชีวิตเหลวแหลก เอาแต่เที่ยวสำมะเลเทเมา และไม่ใช่เด็กคนเดิมเหมือนเมื่อก่อน แม้เราจะพยายามช่วยเขาแล้ว แต่เราก็ไม่อาจทำอะไรได้เลย นี่คือสิ่งที่ซาเนติบอกเอาไว้นะครับ การเสียชีวิตของคุณพ่อครับทำให้อาเดรียโน่นั้นอยู่ในภาวะซึมเศร้าครับ เขาเล่นฟุตบอลเพื่อครอบครัว และเมื่อครอบครัวไร้ซึ่งคุณพ่อ เขาหาความหมายของการเล่นฟุตบอลไม่เจออีกต่อไปแล้วครับ จากจุดพีคของเส้นทางการค้าแข้ง ความโศกเศร้านำพาเข้ามาสู่จุดตกต่ำ ในที่สุดเขาก็ติดเหล้า ติดยาเสพติด ไม่โฟกัสฟุตบอล ไม่มีสมาธิฝึกซ้อม เอาแต่เที่ยวเตร่ในทุกค่ำคืนครับ บางวันก็เมาแล้วก็อดหลับอดนอนไปซ้อม จนผลงานในสนามก็ drop ลงไปครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็เมาจนเล่นไม่ไหว อินเตอร์เองก็พยายามบอกกับนักข่าวว่าอาเดรียโน่เนี่ยบาดเจ็บครับ แต่ว่าทุกคนที่อินเตอร์เนี่ยก็พยายามช่วยอาเดรียโน่อย่างเต็มที่ เพื่อนๆของเขาพยายามย้ำกับอาเดรียโน่ว่าอาดรีนายเป็นส่วนผสมระหว่าง Ronaldo และสลาตันนะเว้ย นายรู้ไหมว่านายสามารถกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลได้เลยนะเว้ย แต่ว่าสุดท้ายครับ ไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ไม่มีใครพาอาเดรียโน่หลุดจากภาวะซึมเศร้าได้ เขาได้ลงเล่นน้อยลงเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายก็ต้องแยกทางกับอินเตอร์หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นครับ ซึ่งอาเดรียโน่เนี่ยนะครับพอออกจากอินเตอร์แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนสโมสรไปมากถึง หก ทีมครับ และการย้ายทีมของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนการหาสถานที่เพื่อเล่นฟุตบอลอีกต่อไปครับ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนสถานที่ในการปาร์ตี้ซะมากกว่า การสูญเสียคนที่รักครับทำให้ชีวิตนักฟุตบอลคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ อาเดรียโน่เล่าถึงความรู้สึกของตัวเองครับว่าภายในระยะเวลา เก้า วัน ผมก้าวจากวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิต ไปสู่ในวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ผมเดินทางจากสวรรค์แล้วแม่งก็ร่วงลงสู่ขุมนรก ผมกลับมาถึงยุโรปกับอินเตอร์ แล้วผมก็ได้รับโทรศัพท์จากที่บ้านของผม พวกเขาบอกว่าพ่อผมเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้นะ แต่บอกได้เลยว่าหลังจากวันนั้นเนี่ย ความรักของผมที่มีต่อฟุตบอลก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว พ่อผมรักฟุตบอล ดังนั้นผมจึงรักฟุตบอล มันก็ง่ายๆแค่นั้น มันเป็นพรหมลิขิตของผมเมื่อผมเล่นฟุตบอล ผมเล่นเพื่อครอบครัว เมื่อผมยิงประตูได้ ผมก็ยิงประตูเพื่อครอบครัว ดังนั้นเมื่อพ่อของผมเสียชีวิต ฟุตบอลเนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ผมอยู่คนละฟากสมุทรในอิตาลี ห่างไกลจากครอบครัว และไม่สามารถรับมือกับมันได้เลย ผมรู้สึกหดหู่มาก ผมเริ่มดื่มหนัก ผมไม่ค่อยอยากฝึกซ้อม มันไม่เกี่ยวอะไรกับอินเตอร์เลย ผมก็แค่อยากกลับบ้าน พูดตรงๆเลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะยิงประตูได้มากมายในเซเรียอาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าแฟนๆจะรักผมมากขนาดไหน แต่ว่าความสุขของผมมันหายไปแล้ว มันเกี่ยวกับพ่อผมไหม ผมว่ามันก็เกี่ยวกับพ่อผมนะรู้ไหม ผมไม่สามารถพลิกสถานการณ์และรู้สึกเป็นตัวเองได้อีกครั้งเลย การบาดเจ็บบางครั้งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทางกายเสมอไป คุณเข้าใจใช่ไหม คือตอนที่เอ็นร้อยหวายของผมมันฉีกขาดในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ผมคิดว่านั่นคือจุดจบของผมละ แต่ว่าการที่พ่อของผมเสียชีวิตเนี่ย มันเป็นแผลที่ยังอยู่ในตัวของผม มันง่ายมากกับการที่ผมมีแผลเป็นรูที่ข้อเท้า แต่ว่าอีกรูหนึ่งมันดันอยู่ในจิตวิญญาณของผม อาเดรียโน่ไปไม่ถึงบัลลงดอร์ครับ เขาไม่ใช่ฮีโร่ที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์โลกได้อีกต่อไป เขาเทียบกับตำนานอย่างเปเล่และ Ronaldo ไม่ได้ครับ เขากลายเป็นเพียงความวูบวาบของวงการฟุตบอลบราซิล แต่ไม่ได้ถูกยอมรับในฐานะตำนาน แถมช่วงเวลาต่อจากนั้นเนี่ย อาเดรียโน่ก็เผชิญกับข่าวฉาวมากมายนะครับ ปกติแล้วครับ นักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยมักจะกลับมาบ้านเกิดตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงท้องถิ่นให้ดีขึ้น เจริญขึ้น แต่ไม่ใช่กับอาเดรียโน่ครับ เพราะว่าหลังจากเลิกเล่นฟุตบอล เขาเดินทางกลับไปอยู่ที่ฟาเวล่า ดินแดนแห่งอาชญากรรม และเขาไม่ได้เปลี่ยนให้มันดีขึ้น แต่นั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของมันครับ เขาแค่เปลี่ยนสถานะของตัวเองจากเด็กชายอาเดรียโน่ให้กลายเป็นอาเดรียโน่มาเฟียใหญ่แห่งฟาเวล่า ในตอนที่พ่อของเขายังอยู่ครับ และเขายังอยู่ในช่วงพีคของการค้าแข้งเนี่ย อาเดรียโน่มีความคิดจะเปลี่ยนบ้านเกิดของตัวเองให้ดีขึ้นครับ เขาเดินทางกลับไปเอาอาหารไปมอบให้เด็กยากไร้ มีการบริจาคเพื่อช่วยเหลือบ้านเกิด แต่หลังจากพ่อเสียชีวิตครับ เส้นทางอาชีพตกอับมากขึ้นเรื่อยๆ อาเดรียโน่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาใช้ชีวิตเสเพลเงินที่เคยมีก็เริ่มขาดมือแล้วก็เริ่มร่อยหรอครับ เขาพัวพันกับแก๊งอาชญากรในฟาเวล่า มีการซื้อรถจักรยานยนต์ให้กับพวกแก๊งเหล่านั้นเพื่อให้กลุ่มอาชญากรคุ้มครองตัวเขา และฟาเวล่าก็ไม่ต่างจากดินแดนของพวกเดนตายในทุกๆวันนี้ครับที่ชุมชนจะมีผู้เสียชีวิตเป็นเรื่องปกติครับเพราะมันมีทั้งการค้ายามั่วเซ็กและมีสงครามระหว่างแก๊งจนเกิดเหตุนองเลือดมากมายอาเดโนตอนนั้นมีข่าวทะเลาะวิวาทใช้อาวุธเสพยาและเคยถูกจับกุมรวมถึงถูกตั้งข้อหาจากคดีพัวพันการค้ายาและยังเคยถูกเพื่อนร่วมทีมแจ้งความว่าโดนอาเดโนใช้ปืนยิงใส่ด้วยครับแถมแก๊งของเขาในฟาเวล่านั้นยังมีเหตุพัวพันกับคดีใช้อาวุธปืนยิงหญิงสาวผู้โชคร้ายตายคารถอีกต่างหากนะครับณจุดนี้ครับอาเดโนไปสุดจนกู่ไม่กลับอีกแล้วครับเขาไม่ได้เลือกจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลกลูกหนังแต่เขาเลือกจะเป็นขาใหญ่ข้างถนนครับและนำมาสู่วิดีโอที่แฟนบอลพูดถึงในเวลานี้ครับ เมื่ออาเดรียโน่ที่สภาพดูไม่เหมือนอดีตยอดนักเตะกำลังเดินเตร่อยู่บนท้องถนน ดื่มกินเต้นรำและมีลักษณะเหมือนคนเมาจนขาดสติครับโยนามาซาโดอดีตภรรยาของเขากล่าวว่าอาเดโน่เคยมีครบทุกอย่างที่ทำให้คนคนหนึ่งบนโลกมีความสุขได้เขามีเงินเขามีครอบครัวที่แสนวิเศษแต่เขากลับรู้สึกเป็นตัวเองไม่ได้อยู่ที่บ้านเกิดของเขาเขาชอบเล่นว่าวกับเด็กท้องถิ่นละแวกนั้นเขาชอบเดินเท้าเปล่าไปตามท้องถนนทั้งที่มีเงินมากมายนะแต่เขาไม่เคยรู้สึกสบายใจเลยตอนที่ยังมีสถานะเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเขาก็เหมือนกับว่าภรรยาก็รู้สึกว่าอาเดโน่เขาคงอยากจะใช้ชีวิตในแบบรูปแบบของฟาเวล่าจริงๆอะไรเงี้ยครับเป็นเด็กถิ่นเป็นมาเฟียอะไรเงี้ยนะครับหลายครั้งครับที่อาเดโน่นั้นเหมือนจะคิดได้เขาเคยพยายามจะกลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมืออาชีพหลายครั้งนะครับแต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้กับภาวะซึมเศร้าและประโยคนึงครับที่สะท้อนชีวิตของเขาได้มากที่สุด คือประโยคที่เขาเคยกล่าวไว้ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับโดยเจ้าตัวนั้นบอกว่าผมไม่เคยทำร้ายใคร เพราะคนเดียวที่ผมทำร้าย คือตัวผมเอง เขาก็รู้ตัวนะครับแต่เขาก็ยังเลือกจะทำแบบนั้นต่อไปเราเองก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าเขาได้เสียสติและกลายเป็นคนบ้าอย่างที่แฟนบอลสงสัยไหม แต่ว่าเรายืนยันได้ว่าความสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของอาเดรียโน่อย่างแท้จริงครับเขามีดีพอนะครับในการจะเป็นหน้าเป็นตากับวงการฟุตบอลบราซิลหลังจากที่แขวนสตั๊ดแต่เขากลับไม่ได้ทำครับ เขาทำไม่ได้ครับเพราะว่าภาพลักษณ์ตอนนี้เนี่ยมันเละเทะไปหมดแล้วครับเราเองก็ได้แต่มองดูห่างๆแล้วก็คอยติดตามครับ แล้วก็ภาวนาให้เขาเอาชนะความโศกเศร้าเมื่อครั้งอดีตซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้ดูหรูหรือว่าดูเป็นตำนานก็ได้ครับ เพราะความรู้สึกและความต้องการแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเราแค่อยากให้เขาเนี่ยได้มีชีวิตอย่างมีความสุขครับเราแค่อยากให้เขาเนี่ยหาเป้าหมายใหม่ในการใช้ชีวิตของตัวเองให้เจอสักครั้ง และไม่ปล่อยให้ความโศกเศร้าของตัวเองเนี่ยไปกระทบผู้อื่นเพราะท้ายที่สุดครับอาเดโน่เนี่ย คู่ควรที่รับความรู้สึกชื่นชมมากกว่าความรู้สึกสงสารจากแฟนบอลนะครับแต่ถ้าเขาเองหลุดพ้นไม่ได้ ชีวิตของเขาในบ้านเกิดอาจจะดำมืดได้มากกว่าเรื่องราวที่เราเล่าก็ได้ครับไม่รู้ว่าสุดท้ายตอนนี้อาเดโน่จะไปสุดที่ตรงไหนนะครับแต่ว่าถ้าดูจากภาพเนี่ยก็คงจะ happy แหละครับ แต่ happy จริงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจความสุขมันเกิดขึ้นได้โดยที่เราอาจจะไม่ต้องพึ่งฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติดนะครับ ต้องลองดูครับว่าถ้าอาเดโน่ไม่ได้เมาอยู่ตลอดเวลา เขาจะยังมีความสุขได้อยู่ไหมกับการใช้ชีวิตข้างถนนแบบนั้นเอาเข้าจริงครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่อาเดรียโน่เลือกเองนะครับและตัวเขาเองก็รู้ด้วย เรื่องนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีถูกมีผิดนะครับไม่สามารถที่เราจะใช้ไม้บรรทัดของเราไปวัดชีวิตใครได้ว่าความสุขเขาอยู่ตรงจุดไหน แต่ว่าบรรทัดฐานที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถตัดสินมันได้เองผมไม่ได้ต้องการซ้ำเติมอาเดรียโน่นะครับผมต้องการที่จะใช้เรื่องราวชีวิตของเขา ในการที่จะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับใครหลายคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะเดียวกันครับ ผมเองก็สูญเสียคุณพ่อครับ ตอนที่อ่านบทของอาเดรียโน่ที่พูดถึงคุณพ่อเนี่ย ก็กลั้นน้ำตาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ ผมเองก็อาจจะไม่ได้ เข้าใจความรู้สึกอาเดรียโน่มากขนาดนั้นแต่ผมก็ผ่านการสูญเสียมาเหมือนกัน จนถึงเวลานี้ผ่านมาเกือบ สี่ห้า เดือนแล้วมั้งครับ ห้าเดือน หกเดือน ก็ยังคิดถึงคุณพ่อทุกวันครับแต่ก็ไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องทำร้ายตัวเองให้ชีวิตตัวเองตกต่ำ อะไรแบบนั้น มีแต่ความคิดที่ว่า อยากทำทุกวันให้ดีที่สุดครับเพื่อให้ คุณพ่อภูมิใจให้ได้ นี่คือทั้งหมดของขอบสนาม darkside ครับ ถ้าคุณอยากฟังเรื่องราว dark dark แบบไหนอีก ลองคอมเมนต์มาบอกเรานะครับหวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ต้องต่อสู้กับการสูญเสีย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ